เหตุผลที่ผมอยากจะมาที่งาน Meet Up นะครับก็เป็นเพราะว่าผมอยากจะพูดคุยกับคนที่จะไปในเมืองเดียวกันนะครับ
ก็มา match กับโปรไฟล์ของตัวเอง
ก็อยากมาเจอเพื่อนๆครับ
มีกิจกรรมเยอะดี
ได้ฝึก skill ไม่ว่าจะเป็นบาริสต้านะคะ หรือว่าการทำม็อกเทลอะไรต่างๆ ก็ทำให้เราได้ up skill เพิ่มมากขึ้นค่ะ
คาดหวังจากการที่ไปเรียนนะครับ ก็การนำภาษาที่ดีขึ้นเพื่อนำไปใช้ในการทำงานในอนาคต
ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศที่ใหม่ ๆ ที่ไม่เคยไปมาก่อน
อันดับแรกก็น่าจะได้ภาษาอังกฤษที่แข็งแรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะฟังพูดอ่านเขียน แล้วก็ได้ประสบการณ์ชีวิต
ก็อยากไปฝึกภาษาค่ะ แล้วก็อยากได้ท่องเที่ยวค่ะ
อยากเชิญชวนเพื่อนๆมา Uplus Meet Up เยอะๆนะคะ
เพื่อมาหาทางที่ใช่ของตัวเองครับว่าเราเหมาะกับเมืองไหน เราเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยังไงครับผม
เป็นประโยชน์ก็คือมีเวิร์กช็อปให้ทำตามด้วย แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการให้คำปรึกษาที่ดีด้วยค่ะ
มีประสบการณ์ได้เจอเพื่อนๆ นอกจากนั้นก็สามารถมาปรึกษาแบบตัวต่อตัวได้ครับ มากันเยอะๆนะครับ
มาได้นะคะ มีกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ
คาดหวังว่าอยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับเผื่อจะได้ ส่วนลดครับ แล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่เรียนต่อนะคะ มินแนะนำที่ UPlus เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นให้คำแนะนำที่ดีนะคะ ยังได้มีการจัดเวิร์กช็อปด้วยให้เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ด้วยค่ะ ว่าเราสามารถนำไป adapt ใช้ในต่างประเทศได้ยังไงบ้างค่ะ